เดี๋ยวมื้อนี้จะมาให้อาหารเสริมน้องหอยหอมกันนะคะ ส่วนมากปกติที่ให้ก็จะเป็นผักตำลึงกับผักผงชูรสค่ะ แต่ว่าผักผงชูรสน้องเขาจะบ่ค่อยกินปานใดนะคะ เขาจะชอบกินผักตำลึงค่ะ มาที่นี่จักอาทิตย์หนึ่งเขาก็มาเสริมหัวอาหารปลาดุกนำก็ได้ค่ะ หัวอาหารปลาดุกวิจัยออกมาแล้วว่าจะทำให้หอยโตเร็วนะคะ น้องหอยเขาเลี้ยงง่ายค่ะ หอยหอมเป็นหอยที่เกิดอยู่ในดง ธรรมชาติของเขาก็คืออยู่ในป่าอยู่ในดงเนาะค่ะ นี่การให้อาหารเสริม หัวอาหารปลาดุกก็คือเราต้องแช่ก่อนนะคะ แช่ให้มันฟูๆก่อนค่ะ แช่ให้มันฟูๆแล้วค่อยเอาไปหว่านนะคะ มาให้อาหารเสริมหอยหอมกันค่ะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันนะคะ สำหรับบ่อนี้นะคะ จะบ่ค่อยหลายค่ะ ตัวนี้จะเป็นคัดแยกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ โตใหญ่ๆ ปากหนาๆ ถึกๆ ทนๆ อย่างเงี้ย จะเป็นตัวผู้นะคะ เป็นหอยตัวผู้
หอยตัวผู้เหรอ
ส่วนอันนี้จะเป็นหอยตัวเมียค่ะ เห็นไหมคะ มันจะแตกต่างกันนะคะ ตัวผู้กับตัวเมียนะคะ ตัวเมียจะตัวเล็กๆ เปลือกบางๆ ค่ะ
แม่
ส่วนตัวผู้เขาจะเป็นตัวใหญ่ๆ นะคะ อุ้ย
แม่ หอยตัวใหญ่
ค่ะ
หอยตัวใหญ่ตายแล้ว คล้ายกัน
นี่ค่ะ วิธีดูตัวผู้ตัวเมียนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นตัวเมียค่ะ ตัวน้อยๆ เปลือกบางๆ สีออกแดงๆ ค่ะ ส่วนตัวผู้เนาะค่ะ มันจะเป็นสีขาวๆ ปากหนาๆ เปลือกหนาๆ ค่ะ ออกจะถึกๆ ทนๆ นะคะ นี่คือการคัดแยกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ค่ะ ส่วนสำหรับบ่อนี้นะคะ ก็มีหอยอยู่ 30 กว่าโตค่ะ อันนี้คือหัวอาหารปลาดุกนะคะ เขาเอามาห้อยๆ เดี๋ยวเขาหากินของเขาเองค่ะ ตอนนี้คือเวลาเช้าเนาะค่ะ แล้วฝนบ่ตก ถ้าฝนบ่ตกนี่น้องเขาจะบ่ค่อยออกมาให้เห็นค่ะ เขาจะนอน หอยจะนอนกลางวันนะคะ หอยหอม เดี๋ยวมาเบิ่งบ่อนี้กันค่ะ
ไอ้ตัวแล้ว
บ่อนี้จะเยอะหน่อยนะคะ หอยอยู่นี่น่าจะ 100 กว่าโตค่ะ
หอยจะขายอาหารเหรอ
อันนี้ม้วนกองๆ นี่คือเพิ่นไล่ออกไปข้างนอกเมื่อกี้นะคะ ก็เลยเก็บออกมา เนี่ย จะอยู่ข้างล่างนี่เต็มเลย อันนี้มันเปียกหนูไม่ต้องจับ นี่ วิธีการให้อาหารเขาก็ห้อยๆ ให้รอบบ่อนะคะ บ่ต้องให้เพิ่นกองอยู่หม่องเดียว บ่งั้นจะแย่งกัน มันจะเปื้อนค่ะ เดี๋ยวมือหนูเปื้อน
นั่นเหนียว
เดี๋ยวมือเปื้อน เบิ่งค่ะ นี่คืออันผักตำลึงนะคะ เอาให้พร้อมกันค่ะ ตำลึงนี่เขาจะกินจนเหลือแต่กลางนะคะ เขาชอบกินตำลึงค่ะ แต่ว่าผักผงชูรสจะบ่ค่อยกิน เหมือนจะไม่ค่อยชอบผักผงชูรสสักเท่าไหร่ เสริมอาหาร มาดูบ่อนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นอยู่ในโอ่งนะคะ โอ้ย มันนี่ก็บ่เห็นเลยค่ะในโอ่ง พากันหลบเบิดเลย ให้โดยกระจายกระจายให้นะคะ เขาจะกินชอบที่สุดเนาะค่ะ มักที่สุดก็จะเป็นผักตำลึงเนาะค่ะ รองลงมาก็จะเป็นผักผงชูรส จะบ่ค่อยมักปานใด แล้วก็ถ้าจะอยากให้หอยโตไวเนาะค่ะ เสริมอาหารด้วยหัวอาหารปลาดุกแช่น้ำค่ะ แช่น้ำให้มันฟูๆก่อนนะคะ จึงเอามาให้น้องหอยเพิ่น มาดูบ่อนี้กันนะคะ สำหรับบ่อนี้นะคะ สำหรับบ่อนี้นะคะ จะเป็นหอยที่ไปหาเห็ดมานะคะ ไปหาเห็ดในป่า วังหันเห็ดปวกออกเนาะ แล้วไปเจอพวกหอยเดือนะคะ ก็เลยเอามาลองเลี้ยงลองเบิ่งคือกัน อันนี้ก็ได้ นี่ก็จะมีหอยเดืออยู่ 10 กว่าโตนะคะ นี่คือการเลี้ยงหอยเดืออยู่ในยางรถยนต์เนาะค่ะ หว่านให้แบบกระจายกระจายคือกัน นี่ทางนี้เห็นเพิ่นกัดกินเป็นด่างๆนะคะ ผักผงชูรส